วิธีที่สอง ในการเปิดโปรแกรม FlipAlbum ให้ไปที่ปุ่ม Start All Program โฟลเดอร์ eBook System โฟลเดอร์ FlipAlbum Vista Pro และดับเบิลคลิกที่สัญลักษณ์โปรแกรม FlipAlbum Pro โปรแกรม FlipAlbum Vista Pro ก็จะเปิดขึ้น พร้อมกับหน้าต่าง Quick Start ซึ่งเป็นหน้าต่างที่ช่วยในการสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์แบบรวดเร็ว ซึ่งจะมีธีมของหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ให้เลือก หากไม่ต้องการก็คลิกที่ปุ่ม Cancel เป็นรูปเครื่องหมายกากบาทสีแดง โปรแกรมก็จะสร้างหนังสือใหม่ขึ้นมาให้ ส่วนวิธีการออกจากโปรแกรมให้คลิกที่เครื่องหมายกากบาทสีแดง มุมบนขวา โปรแกรมก็จะปิด